แหยมยโสธร เรื่องราวเริ่มต้นในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดยโสธร แหยมเป็นชายหนุ่มบ้านนอกที่มีลักษณะเงียบขรึมแต่มีเสน่ห์และความสามารถในการเล่นดนตรี โดยเฉพาะการเล่นเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่เขารักและถนัด ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักแหยมดีแหยมมีชีวิตที่เรียบง่ายรัก การทำสวนและเล่นดนตรี แต่ก็มีความฝันที่อยากจะสร้างครอบครัว และใช้ชีวิตคู่กับผู้หญิงที่เขารัก วันหนึ่งแหยมได้พบกับมะลิสาวสวยจากครอบครัวที่ดีมีฐานะ ซึ่งมาที่หมู่บ้านเพื่อเยี่ยมญาติ แหยมตกหลุมรักมะลิทันที ความงามและเสน่ห์ของมะลิทำให้แหยมอยากจะเข้าใกล้เธอให้มากขึ้น แต่ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกนี้ออกไป เพราะคิดว่าเธอคงไม่สนใจเขาเท่าไหร่นัก เนื่องจากแหยมเป็นแค่ชายหนุ่มจากหมู่บ้านเล็กๆ แต่ไม่นานนักมะลิเริ่มสนใจแหยมจากการที่เขาแสดงความสามารถทางดนตรีและความซื่อสัตย์ ในที่สุดทั้งสองก็เริ่มพูดคุยและสนิทกันมากขึ้น แหยมรู้สึกดีใจมากที่มะลิเริ่มเห็นค่าของเขา ความสัมพันธ์ของแหยมและมะลิเริ่มพัฒนาอย่างรวดเร็ว พวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ทั้งเล่นดนตรีและพูดคุยถึงความฝันในอนาคต แหยมได้แสดงออกถึงความจริงใจและซื่อสัตย์ต่อมะลิ ทำให้เธอเริ่มเห็นว่าแหยมเป็นชายที่เธอสามารถไว้ใจได้ แต่ทั้งสองยังคงต้องเผชิญกับปัญหาในครอบครัวของมะลิ ที่ต้องการให้มะลิแต่งงานกับชายที่ครอบครัวจัดให้ เนื่องจากเขามีฐานะและสามารถดูแลมะลิได้อย่างดี สิ่งนี้ทำให้มะลิรู้สึกท้อแท้ และไม่รู้จะทำอย่างไรกับความรักที่กำลังก่อตัวขึ้นกับแหยม เมื่อมะลิเข้าใจว่าเธอไม่สามารถทำให้ครอบครัวยอมรับแหยมได้ เนื่องจากเขาเป็นเพียงชายหนุ่มจากหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีฐานะไม่ดี เธอจึงเริ่มห่างเหินและหลีกเลี่ยงแหยม พยายามเก็บความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ เธอคิดว่าการแต่งงานกับชายที่ครอบครัวเลือกให้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แม้จะไม่ใช่คนที่เธอรักแหยมเองก็เริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในท่าทางของมะลิ เขารู้สึกเจ็บปวดและไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงเปลี่ยนไป แต่ก็ไม่ยอมแพ้ เขาตัดสินใจที่จะพูดความในใจให้มะลิฟัง แหยมตัดสินใจที่จะพิสูจน์ให้มะลิและครอบครัวของเธอเห็นว่า เขาคือคนที่จริงใจและพร้อมที่จะดูแลเธอในทุกๆด้าน โดยการทำงานหนักขึ้นสร้างฐานะของตัวเองจากการทำสวนและงานต่างๆที่เขาถนัด เขาไม่ยอมแพ้และมุ่งมั่นที่จะทำให้มะลิเห็นว่าเขาคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเธอ ในขณะเดียวกันมะลิเองก็เริ่มรู้สึกสับสนกับการตัดสินใจที่ต้องเลือก ความรักที่มีต่อแหยมเริ่มกลับมาอีกครั้ง เมื่อเห็นความพยายามและความซื่อสัตย์ของเขา เธอเริ่มรู้สึกว่าแหยมอาจจะเป็นชายที่เธอต้องการจริงๆ ในที่สุดมะลิได้ตัดสินใจที่จะเปิดใจและยอมรับแหยม เมื่อเธอเห็นว่าเขาไม่ยอมแพ้และรักเธอจริงๆ ทั้งสองตกลงที่จะอยู่ร่วมกัน และมะลิก็ประกาศต่อครอบครัวว่า เธอจะไม่แต่งงานกับชายที่ครอบครัวเลือกให้ แต่จะอยู่กับแหยมและสร้างชีวิตใหม่ด้วยกัน ทั้งสองเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยความรักที่มั่นคง และซื่อสัตย์ต่อกัน พวกเขาทำงานหนักและสร้างครอบครัวที่อบอุ่น พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าร่วมกันในทุกๆด้าน